เปิดฉากขึ้นแล้วนะคะสำหรับการประชุม WTTC Global ครั้งที่ 22 ที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย ไฮไลท์สำคัญนะคะอยู่ที่การหารือทวิภาคี ระหว่างรัฐมนตรีท่องเที่ยวไทยและซาอุดิอาระเบีย เพื่อที่จะขยายความร่วมมือทางการลงทุนและการท่องเที่ยว หลังปรับความสัมพันธ์เข้าสู่สภาวะปกติในรอบ 32 ปีค่ะ
การประชุมนี้จัดขึ้นโดยสภาการเดินทางและการท่องเที่ยวโลก มีผู้นำธุรกิจและคณะผู้แทนของรัฐบาลในแต่ละประเทศเข้าร่วม หารือเรื่องการฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ภายใต้หัวข้อ Travel for a Better Future อาเหม็ด อันคาตีบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวแห่งซาอุดิอาระเบีย กล่าวเปิดการประชุมว่า ซาอุดิอาระเบียฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด-19 ปรับรูปแบบอุตสาหกรรมด้วยพลังของ Partnership ทำให้ขณะนี้ซาอุดิอาระเบียมีโอกาสลงทุน 6 ล้านล้านดอลลาร์ไปจนถึงปี 2030 โดยซาอุดิอาระเบียยังให้ความสำคัญกับ Next Generation ฝึกอบรมพนักงานรุ่นใหม่ในภาคการท่องเที่ยว 100,000 คนต่อปี นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของไทย เข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวแห่งซาอุดิอาระเบีย เพื่อหารือในหลายประเด็น ได้แก่การจัดตั้งคณะทำงานภายใต้ MOU ด้านการท่องเที่ยว ที่ลงนามไปในการประชุมเอเปก 2022 การแลกเปลี่ยนบุคลากรด้านการท่องเที่ยว โดยเฉพาะเยาวชนที่เป็น Next Generation ความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ การพัฒนาพื้นที่ Sun and Sea และการเปิดตลาดให้กับบริษัทไทยเข้ามาลงทุนในซาอุดิอาระเบีย
มนตรีก็โดยหลักใหญ่เราก็จะ พัฒนาร่วมกันในเรื่องของการ training บุคลากร ในภาคของการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงแรม ร้านอาหาร หรือบุคลากรในการที่จะดูแลเรื่องของ ภาคการท่องเที่ยวต่างๆอะไรพวกนี้นะฮะนั่นคือทำงานร่วมกันในการจัดอบรมสัมมนา เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยหลังจากโควิด -19 เกิดขึ้นเนี่ย บุคลากรในด้านการท่องเที่ยวเนี่ยหายไปไม่น้อยกว่า 50% เพราะฉะนั้นประเทศซาอุดีอาระเบียก็อยากจะให้ประเทศไทยเราเนี่ย มีความร่วมมือกับประเทศซาอุดีอาระเบียในการร่วมกัน training บุคลากรเหล่านี้ ส่วนหนึ่งเราจะใช้ในประเทศไทย อีกส่วนหนึ่งเราก็จะ ให้มาอยู่ที่ประเทศซาอุดีอาระเบีย ซึ่งทางประเทศซาอุดีอาระเบียเขาก็อยากจะได้บุคลากรที่ได้รับการ training จากประเทศไทยเนี่ยปีหนึ่งประมาณ 15,000 คน ซึ่งตรงนี้ผมก็คงจะต้องไปหารือกับ กระทรวงแรงงานในประเทศไทย แล้วก็แจ้งให้ทางรัฐมนตรีเขารับทราบ ประเด็นสำคัญอีกประเด็นนึงคือเป็นการคุยกันเรื่องของการที่จะพัฒนาร่วมกันในเรื่องของการท่องเที่ยว Sea and Sun ซึ่งประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีชายหาดมีความยาวถึง 1,700 กิโลเมตร ซึ่งของประเทศไทยเรานี้ก็ประมาณ 2,000 กิโลเมตร ซึ่งมีความใกล้เคียงกันมาก ก็มีการหารือกันว่าโอเค ในเมื่อเรามีความใกล้เคียงกัน เราตั้งทีมมาร่วมกันทำงานดีไหม โดยท่านรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวของประเทศซาอุเขาบอกดีมาก และเขาก็ได้ บอกเลยว่าเขาจะเอาสตาฟของเขาเนี่ยมาเป็นประธาน ในการเป็นทีมงาน ซึ่งตัวผมเองผมก็มอบหมายให้กับทางรองผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นหัวหน้าทีม ซึ่งทั้งสองทีมก็ต้องมาจับมือกันแล้วก็คุยกัน แล้วก็ ทำงานไปพร้อมๆกัน
นายยุทธศักดิ์สุภสร ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า ปีนี้นักท่องเที่ยวซาอุดิอาระเบียเข้ามาในไทยมากกว่า 85,000 คน คาดว่าสิ้นปีนี้จะมีประมาณ 100,000 คน เกือบทั้งหมดเป็นนักท่องเที่ยวกำลังซื้อสูง ไทยจึงจะเร่งขับเคลื่อนความร่วมมือกับซาอุดิอาระเบีย เช่นการผลักดันเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่ภูเก็ต คู่ขนานไปกับเมืองอามาลาของซาอุดิอาระเบีย
สิ่งที่ททท.พยายามจะทำอยู่มี2เรื่องนะครับหนึ่งการที่จะไปทำดึงการดึงดูดการลงทุนนะครับของประเทศซาอุดิอาระเบียในเรื่องของ Health and Wellness มากขึ้น เพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะนะครับทำให้ประเทศไทยนั้นเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นศูนย์กลางของสุขภาพโลกนะครับอันที่2เนี่ยนะครับเราทราบวิสัยทัศน์นะครับของซาอุดิอาระเบียที่เรียกว่า KSA 2030 เขาต้องการสร้างการท่องเที่ยวที่เรียกว่าเป็น Better Tourism นะครับเราเองก็จะเข้ามาคุยกับเขาในส่วนตรงนี้ขณะนั้นเรื่องการใช้เทคโนโลยีเข้ามาการท่องเที่ยวที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของความท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะเป็นโครงกรอบความร่วมมือที่เราจะทำร่วมกันนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นอนาคตที่จะนะครับที่ระหว่าง2ประเทศหลังจากที่มีการฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูตหลังจากที่ห่างหายกันไปมากกว่า32ปีครับ
และนี่คือบรรยากาศงาน Amazing Thailand Fest 2022 ที่ริยาดพาร์ค ซาอุดิอาระเบีย จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1-3 ธันวาคม 2565 โดยมีผู้ประกอบการจากภาคการท่องเที่ยวและโรงแรม ธุรกิจเวลเนสเข้าร่วมกว่า 14 แห่ง นอกจากนี้ในงานยังมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทย ศิลปะการต่อสู้ โชว์ลีลาชาชัก ดึงดูดชาวซาอุดี ให้เดินทางมาเมืองไทย สัมผัสกับประสบการณ์การท่องเที่ยวมิติใหม่ Amazing New Chapters ด้านผู้ประกอบการสวนน้ำวานานาวาวอเตอร์จังเกิลมองว่าการฟื้นความสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบียจะส่งผลดีกับธุรกิจ เพราะตลาดอาหรับโดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียมีกำลังซื้อสูง โดยตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนพฤศจิกายน มีนักท่องเที่ยวตลาดอาหรับมาใช้บริการสวนน้ำที่ภูเก็ตแล้วกว่า 10,000 คน
ก็มองเห็นนะคะเป็นโอกาสนะคะสำหรับตัวตลาดสวนน้ำเองอะค่ะที่จริงๆเป็นตลาดหลักของตลาดตะวันออกกลางเลยนะคะแล้วก็คือหนึ่งในนั้นก็มีซาอุรวมอยู่ด้วยใช่ไหมคะถ้าทางรัฐบาลนะคะมาทำการเปิดตลาดนี้ค่ะมันก็จะสอดคล้องกับธุรกิจของเราด้วยอะค่ะที่ match กับตัวตลาดเองนะคะเราก็ถือว่าเป็นโอกาสนะคะแล้วก็ โดยที่ผ่านมานะคะทางฝั่งภูเก็ตเองอะค่ะตัวเลขนักท่องเที่ยวด้านตลาดซาอุอะค่ะก็ขึ้นกราฟติด top five เลยอย่างเงี้ยค่ะ